สวัสดีค่ะ ย่าหลานโหนกระแสจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ไข่ไข่นึ่ง ไข่นึ่งให้เด็กๆ แม่ก็ผัดกะเพราคลุกข้าว ไม่มีอะไรมากมาย <laughs> วันนี้เด็กๆไม่สบาย ก็เลยอยู่บ้านกัน กินข้าวกันค่ะ มาจ้ากินข้าวกับย่า คนเราต้นทุนอะไรไม่ไม่เท่าเกิดมาไม่เท่ากัน <laughs> ไปจ้ะ กินข้าวกัน อย่าไปคิดอะไรมาก ต้นทุนคนเราเกิดมาไม่เท่ากัน กินข้าว ไข่นึ่ง ไข่ตุ๋นไข่นึ่งเนี่ย <laughs> มาจ้า แซ่บๆด้วยกัน อย่างกะเพราคลุก อร่อยกล้วยแห้ง ไอ แม่ก็พลอยจะติดไปด้วย คนเลี้ยงก็ คนเลี้ยงก็พลอยไอพลอยไข้ไปด้วย คนเลี้ยงก็แย่ พอเด็กๆเป็นนะคนเลี้ยงก็จะเป็นไปด้วย <laughs> คนเลี้ยงก็แก่ เจอไอหน่อยจามหน่อยก็จะตามไปนะ อยู่ข้าวกันใหญ่ ปกติไปโรงเรียนจะต้องกินข้าวเช้ากันก่อนเนี่ย วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน <laughs> กินข้าวสาย <laughs> หิวกันใหญ่ ก้มหัวลงไปสิลูกกินข้าวก้มหัวลงไปน้ำมนต์ข้าวหกแล้วลูก อืม แม่ตักข้าวก้มหัวลงไปลูก ข้าวหกเต็มขาแล้ว อ่าดูน้องเลยนะเห็นไหม ก้มหัวลงไปกินข้าว ข้าวไม่หก
แบบนี้เด็ก แบบนี้เด็กแบบ
มาจ้ากินข้าวกับย่า แซ่บๆไปด้วยกัน โมแซ่บไหม อืมอร่อย กินข้าวหิว ไหนกินได้ไหม มีเผ็ดนิดสักหน่อย อืม อืม อันนี้ไข่ กินข้าวลูกได้กินยา กินข้าวเสร็จไม่ได้กินยา
แบบนี้
เลี้ยงกันไปดูแลกันไป แก่ก็แก่เลย สังขารก็ไม่ค่อยดีหรอกเห็นหน้าตาแบบนี้เหอะ สังขารแย่ สังขารไม่ค่อยอำนวย โนอย่าลูก อืม กินไม่เอากินไม่เอา กินไม่ลูกไม่เอา อร่อยไหมโอเค
มันมีมาเยอะ
อืมหมดแล้ว พี่กินดีๆพี่ไม่ดื้อนะ ไม่ดื้อนะ เด็กดื้อไม่มีใครรักนะ
ไอ้แม่
อืม
หนาแล้วครับ
ครับ หนัง
ไอ้หนา
ไม่ได้หรอกกินนี่เนาะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ